หลังจากที่เราทำ LINE Bot นะครับ บอกสถานที่ตั้งตำแหน่งได้แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับ เรามาใช้บอท ตัวดีไซเนอร์กันต่อนะครับ โดยที่เราจะใช้ข้อความแบบบอลลูน ข้อความแบบบอลลูนก็คืออะไรครับ ข้อความที่แบบเป็นรอยขึ้นมานะครับ ก็ กดเครื่องหมายบวกครับ ข้อความแบบบอลลูน ก็จะมีร้านอาหาร มีข่าว มีช้อปปิ้ง มีเมนู แล้วก็มีตั๋วนะครับ แต่ผมจะเลือกหน้าเปล่าก่อนแล้วกัน เอที่เป็นร้านอาหารข่าวอะไรพวกนี้ มันก็มาจากหน้าเปล่านั่นแหละ ให้หน้าเปล่าเนี่ยเป็นตัวทำให้พวกนี้ให้ขึ้นมา แต่ผมไปที่หน้าเปล่านะครับ พอไปที่หน้าเปล่าเนี่ย เราจะเห็นแบบ flex นะครับ ท้ายแบบ flex flex ก็คืออะไร มันจะเป็น Bootstrap นะครับ เป็น เป็น ซี เอส ครับ เอช ที เอ็ม แอล ห้า ครับ เป็นกรอบแบบ flex แบบนี้ขึ้นมา เป็นข้อความแบบ flex อ่า คราวนี้เราใส่ได้บ้าง header นะครับ ข้อความของ header เช่นจะถามว่าอะไรดีวะ เช่นจะถามว่าเบอร์ อาจจะถามว่าเบอร์โทรติดต่อภายในมีอะไรบ้าง อาจจะเป็นผู้จัดการ นะครับ ก็เป็นผู้จัดการครับ เบอร์อะไร ก็พิมพ์เข้าไป นี่ครับ ปุ่มครับ จะให้มันทำอะไรได้บ้าง ถ้าไม่ให้ทำอะไรก็ปิดไปครับ หรือจะเพิ่มขึ้นมาก็ได้ครับ กดเพิ่ม ไม่ทำอะไร สมมติว่าเราไม่ทำอะไรแล้วกัน นะครับ ถ้าใครอยากทำอะไรเราก็ไปลองเล่นดูแล้วกันว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ เราก็ไปลองเล่นดู สมมติว่าไปแค่เบอร์ผู้จัดการขึ้นมาอย่างนี้ รูปครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะครับ วิธีรูปภาพเนี่ยเราจะใส่เนี่ย เราต้องไปอัพโหลดรูปภาพใส่บนเซิร์ฟเวอร์นะครับ คราวนี้มันก็จะมีเว็บนะครับ เข้าไปที่ Google ครับ เว็บเว็บหนึ่งก็ มันจะมีเว็บหนึ่งนะครับ ที่สามารถอัพโหลดรูปได้ครับ ใช้คำว่าอัพรูป แล้วก็เลือกเว็บนี้ก็ได้ครับ เว็บ img dot in dot tk นะครับ img ก็ย่อมาจาก image นั่นเอง ฝากรูป อัพโหลดรูปครับ เลือกรูปที่เราจะอัพโหลดลงไป ผมเลือกรูปนี้นะครับ แล้วกดอัพโหลด พออัพโหลดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ มาที่ embed code นะครับ เลือกคำว่า image ยู อาร์ แอล copy image ยู อาร์ แอล มานะครับ มาที่ Bot Designer แล้วก็มาที่ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ แล้วก็มา ก๊อปวาง ก็จะได้รูปที่เราอัปโหลดไปนะครับ ก็เป็นรูปผู้จัดการแล้ว ต่อไปเราก็ทำเพิ่ม ทำเพิ่มครับ ปุ่มไม่เอา ต่อไปก็เป็นหัวหน้า เป็นหัวหน้า เป็นหัวหน้านะครับ ก็ขวาตรงนี้ก็เป็นเบอร์หัวหน้า เสร็จแล้วรูปภาพนะครับ รูปหลัก ก็ไปเหมือนเดิมครับ ไปไปอัพรูป แบบรูปใหม่ ก็ทำการอัพรูปนะครับ อ่าผมเลือกรูปนี้นะครับ แล้วก็กดอัพโหลด เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ embed code เลือก image ยู อาร์ แอล กด copy มาที่ LINE Bot Designer ครับ ใส่รูปภาพตรง ยู อาร์ แอล ปึ๊บ จะได้มา คราวนี้ก็ได้ผู้จัดการกับหัวหน้าขึ้นมาแล้ว คราวนี้เราก็จะเห็นของ จี เอส นะครับ ที่เป็นของ JSON นะครับ เห็นไหมครับ Copy มาได้เลย Copy ไว้ คราวนี้เรามาที่ Dialog Flow ครับ ไปที่ Intent กด Create ครับ ตั้งชื่อ Intent ครับ เบอร์ผู้จัดการ เฮ้ย เราตั้งว่าอะไรวะ เออ ใช่ เบอร์ผู้จัดการ ผู้จัดการเบอร์อะไร ติดต่อผู้จัดการได้ทางไหน ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ มาที่ add response นะครับ แล้วก็มาที่ com custom payload นะครับ วางครับ มันก็ยาวมาก ตรงนี้อย่าลืมนะครับ ให้เราใส่ลายลงไปด้วย ปีกาเปิดแล้วก็มาปีกาปิด ตรงนี้นะครับ ข้างล่าง เสร็จแล้วกด save ครับ เสร็จแล้วไปที่ ไลน์ครับ Copy มาก่อน ขี้เกียจพิมพ์ อ่า ขึ้นไหมครับ ไม่ขึ้น อย่างที่ผมบอกครับ บางทีมันต้องกระตุ้น มันไม่รู้เป็นเพราะอะไร บางทีก็ขึ้น บางทีก็ไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ ให้เราเอาโค้ดทั้งหมดอะ copy มาครับ copy โค้ดทั้งหมด เราลบตรงนี้ทิ้งเลย มาใส่ตรงไลน์แทน กดใช้งาน response นะครับ แล้วก็มาที่ custom payload แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้เลย กด save นะครับ คราวนี้เราลองใหม่ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว เบอร์ผู้จัดการ เห็นไหมครับ ขึ้นมาเรียบร้อย นี่ครับ ก็วิธีการใช้ข้อความบอลลูนนะครับ มาทำการตอบคำถามบน LINE Bot นะครับ เบอร์หัวหน้าเราก็ไปสร้างอะไรครับ intent อีกอันนึงนะครับ แล้วก็เอาไลน์หัวหน้าขึ้นมา เดี๋ยวในคลิปต่อไปครับ เราจะใช้ Bot Designer บอลลูนนะครับ มาทำให้เป็นข้อความแบบต่อเรียงยาวกันนะครับ